ไม่ต้องมีอะไรมานั่งจำ เพราะเป็นประสบการณ์พุทธเจ้าทุกองค์สอนเรื่องประสบการณ์ล้วนๆไม่ได้สอนด้วยตำรา ใช่เข้าใจยัง สอนออกจากประสบการณ์ล้วนๆนี่มันที่หลวงพ่อดีกำลังบอกพวกเราเนี่ย คืออยากรู้อยากเข้าใจทำเอา ถ้าสอนทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราเชื่อ มันก็เป็นเรื่องงมงายไม่ใช่ปัญญา ถ้าเราเชื่อเลยไม่ใช่ปัญญาพิจารณาและพิสูจน์พิสูจน์พิสูจน์อ๋อเห็นไหมถ้าอ๋อแล้วมันจะเข้าใจ นั่นแหละพระเจ้าถึงบอกให้อ๋อก่อน ให้เข้าใจอืมเหมือนนี่ถ้าเราใช้ลมหายใจไปเรื่อยโอ้สุขภาพดีขึ้นร่างกายแข็งแรงโรคหายอ่านี่เรื่องรักษาโรคจบเห็นไหม เหมือนทุกลูกเขาทำไมเขาเชื่ออ้าวก็เขาทำเองไง ถ้าหลวงพ่อดีมัวบอกเออได้ทำได้ทำแล้วเดี๋ยวจะหายหาย ไม่ทำสักทีก็ไม่เข้าใจ อืมแต่นี่เขาทำเขาหายก็เคจบ เห็นไหมเกิดขึ้นแล้วกับเขาเข้าใจพระเจ้าถึงบอกเกิดขึ้นแล้วกับเราเห็นไหมทีนี้เพราะฉะนั้นวิธีปฏิบัติให้ดีที่สุด จักษุเกิดขึ้นแล้วกับเรา ทำให้มันเกิดขึ้น ฌานเกิดขึ้นแล้วกับเราทำให้มันเกิดขึ้น ปัญญาเกิดขึ้นแล้วกับเราเกิดขึ้นให้มันเกิดขึ้นกับเรา แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วกับเราให้มันเกิดขึ้น แน่ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราทำให้มันเกิดขึ้น ชาติหน้าไม่มีแล้วสำหรับเราให้มันเกิดขึ้น เอาให้ตรงนี้มันเกิดขึ้นดูมันถ้ายังไม่เกิดการตรัสรู้อย่าเพิ่งทิ้งลมหายใจ เพราะยังไงมันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว เพราะเราดูมันมันจะไม่เกิดได้ไง เข้าใจยัง สิ่งไหนที่พระเจ้าตรัสสิ่งไหนที่พระเจ้ารู้เราต้องรู้เราต้องเข้าใจพระอรหันต์ทั้งหลายรู้เราต้องรู้เราต้องเข้าใจถ้าเราดูมันอย่างนี้ แต่ถ้าเรามัวแต่ไปคิดไม่รู้ เพราะเราไม่เห็นความจริงที่ปรากฏ แต่ถ้าดูด้วยความจริงปรากฏและกับเรา เออ มองออกไหมเหมือนอยู่ในถ้ำนี่ทุกอย่างทุกสิ่งอ๋ออ๋อเห็นไหมอย่างพระอริยะทั้งหลายท่านอยู่ในถ้ำท่านอืมอืมเห็นไหม เออ ดูเฉยๆหลักของเราคือดูมันเฉยๆมันปรากฏอืมแสงสว่างเกิดขึ้นอ๋อเข้าใจมันเข้าใจแล้วก็ทิ้งมันไป อย่าไปยึดมั่นถือมั่นมัน อย่าไปยึดว่าเป็นโน่นเป็นนี่ไม่อะไรทั้งสิ้นเป็นผู้รู้ ฝึกเป็นผู้รู้อย่างเดียว อย่าฝึกเป็นผู้ยึดมั่นถือมั่น สลัดทุกอย่างทิ้งซะเกิดขึ้นเออเกิดขึ้นแล้วกับเราจบเออเกิดขึ้นแล้วกับเราจบ ตรัสรู้เออจบ ทีนี้มันก็จะทำงานยิ่งใหญ่แล้วทีนี้ เพราะมันไม่มีอะไรจะค้นคว้าแล้ว ไม่มีอะไรที่จะไปแสวงหาแล้ว เพราะธรรมะของพระเจ้าไม่มีอะไรที่ที่จะไปติดไปค้าไปโคงอะไรแต่มันเป็นอยู่เช่นนั้นเลย หยิบอะไรมาใช้ก็เกิดประโยชน์หมด เหมือน เหมือนนักบุรีมา วิทยายุทธเข้าใจยัง นี่เราหยิบแค่ลมหายใจมาปุ๊บทะลุทะลวงได้ เลยไม่ต้องใช้อาวุธเลย สาธุ มีอะไรถามไหม
โยมอยากจะทราบว่า
เออ
ถ้าเราติดลม